สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำคลิปสุดเจ๋ง ที่ทำให้สัตว์โปรดของเราเล่นเซิร์ฟในฮาวายแบบสมจริงมากๆครับ ใครที่อยากเห็นหมา แมว หรือสัตว์อื่นๆเล่นเซิร์ฟกลางท้องทะเลสีฟ้าใส ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเราต้องไปที่ AI Studio กันก่อนครับ พอเข้าไปแล้วให้ดูที่เมนูด้านซ้ายมือ และเลือก Generative Media ครับ จากนั้นเราจะใช้ Imagen ในการสร้างภาพ พอคลิกเข้าไปแล้ว เราจะเห็นหน้าจอให้เราใส่รายละเอียดของภาพที่ต้องการ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญมากครับ เราต้องอธิบายรูปภาพที่เราต้องการให้ละเอียด เช่น A cute golden retriever dog standing on a beach in Hawaii หรือ A fluffy orange cat sitting on sand with ocean background หรือสัตว์อื่น ๆ ที่เราต้องการ พอใส่รายละเอียดเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Run และรอสักครู่ AI จะสร้างภาพให้เราครับ เมื่อเราได้ภาพที่ชอบแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการดาวน์โหลดภาพนั้นมาเก็บไว้ในเครื่อง คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด หรือคลิกขวาที่ภาพแล้วเลือก Save Image ก็ได้ครับ ต่อมาเราจะไปที่ Kling AI กันครับ เข้าไปแล้วให้ดูที่เมนูด้านซ้ายมือ เลือก Effects จากนั้นเลือก Surf Surf ครับ ตรงนี้เราจะเห็นหน้าจอให้เราอัปโหลดภาพ ให้เรานำภาพที่เราดาวน์โหลดมาจาก AI Studio มาอัปโหลดตรงนี้ครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Generate รอแป๊บเดียวครับไม่นานหรอก ระบบจะประมวลผลและสร้างคลิปที่สัตว์ของเรากำลังเล่นเซิร์ฟอย่างเท่ให้เราดูครับ คลิปที่ได้มาจะมีเพลงประกอบมาด้วยแล้วครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเพลงที่มากับคลิป ก็สามารถเปลี่ยนเพลงใหม่ได้ตามใจชอบเลยครับ เพียงแค่นำคลิปที่ได้ไปเปิดด้วยโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ แล้วเปลี่ยนเพลงประกอบตามที่เราต้องการง่ายมากใช่ไหมครับ เพียงแค่ 4 ขั้นตอนเท่านั้น เราก็จะได้คลิปสัตว์เล่นเซิร์ฟที่ดูสมจริงและสวยงามมากๆ ลองไปทำกันดูนะครับ และอย่าลืมมาแชร์ผลงานของเพื่อนๆ ในคอมเมนต์ด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามผลงานใหม่ๆของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ